ในบ่อปิดนะครับ เราก็ต้องมีมารยาทนะครับ ทางสังคม <laughs> นี่ไม่ได้ว่าใครนะ อีแล้วนี่เลยเลย มาว่าค่าคัน 400 บาทนี่เอามาได้คันเดียวใช่ไหมครับ เอามาหลายคันเขาจะคิดเพิ่มไหมครับ นี่ตอบเลยนะครับ เดี๋ยวต้องแมวสีดำนะในกล่อง นี่โอ้นี่นะ นี่ฮะอันนี้ก็เกือบดำนะสีม่วง เพราะว่าเอาแบบสมบูรณ์นะครับ นี่เลย 3 คันเห็นไหม เปรียบประดุจดังงานประกวดเป็ดเลยทีเดียว <laughs> ขอเหอะขอเหอะขอเหอะ ขอเหอะขอเหอะ สวัสดียามเช้าเพื่อนๆสายตกทุกท่าน ไหนๆก็นานๆออกทีนะครับก็เดี๋ยวจะรื้อฟื้นความจำนะครับสำหรับการไปตกกระพงต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับคลิปนี้เอายาวไหม <laughs> 1 2 3 ชุดนะมีกล่องนะ มี สวิงนะสายกระพงนี่เป็นสายที่แบบโอ้โห งานโชว์อุปกรณ์ชัดๆแต่ว่ามันจำเป็นต้องเอาไปเยอะแค่ไหนแบบไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังข้างบ่อมาแล้วหนุ่มน้องรักมาแล้วช่วยด้วย ฉันติดอยู่ในนี้ช่วยด้วยคุยข้ามลูกกง <laughs> เดี๋ยวไปคุยกันนะครับรายละเอียดในรถบ่อบางนานกระพงบุฟเฟ่สำหรับบ่อบางนานนี่เขาเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดค่าคัน400 บาท399 399 400เหอะ <laughs> บ่ออยู่ที่ไหนครับนะโอ้โห คำถามนี้นี่ <laughs> คำถามนี้นี่มีทุกคลิปนะแล้วก็บอกทุกคลิปนะครับแต่ก็มีคำถามนี้ทุกคลิปเห็นไอคอนนะครับไอคอนหมายความว่ารูปภาพ ใช่วะ <laughs> ละเอียดไปไหมเนี่ย นะครับไอคอนนี่นะ Google Map นะครับกดเข้าไปเห็นไหม กด Google Map ปุ๊บนี่นะมันจะมีช่องค้นหาตรงนี้นะครับข้างบน นะพิมพ์ไปว่าบางนานกระพงบุฟเฟ่พิมพ์แค่บางนานนะครับเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมข้างบนเลย นะครับกดเข้าไปแป้งเนี่ยมันก็จะมี แผนที่บอกละ นะก็มากดที่นี่นะเดินทางเนี่ยแป้ง นะ เดินทางก็มาเริ่มต้นเลยเริ่มต้น
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข319 อีก2 กิโลเมตร
เห็นไหมเป็นไงชัดไหมว่าเดินทางกันแบบไหนนะครับในยุคนี้นะ search เข้าไปเลยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อป๋าไปกุ้มป๋า <laughs> เจ้าของบ่อตกปลานะอันนี้ป่านะแต่เดี๋ยวเราคุยผู้จัดการนะ
ครับ ครับ
น้ามนตรีผู้จัดการบ่อบางนันนะขอสอบถามหน่อยวันนี้เป็นไง
วันนี้
ช่วงนี้ไหนสำหรับบ่อนี้
ค่าบริการ 399นะครับ
399 บาท
ครับ เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวัน
ครับ
แล้วปล่อยปลายังไงฮะ
ปล่อยปลาวันอังคาร50โล
วันอังคาร50โล
วันศุกร์100โล
วันศุกร์100โล
ครับผม
ก็รวมๆแล้วในอาทิตย์หนึ่งคือ150โล
150โลครับ
คนมาฝึกหัดมาตกก็คือเหมาะนะเพราะว่าคนมันไม่เยอะ
ก็เหมาะสำหรับไล่เหยื่อเล่นเหยื่อเพราะปลากัดหลากหลาย
นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับค่าบริการบ่อนี้ตื่นได้ยัง
ครับ <laughs>
<laughs> นี่ใครบังคับมาหรือเปล่าเนี่ย
ง่วงนอน <laughs>
<laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะเดี๋ยวจ่ายตังก่อนนะครับ399แล้วเดี๋ยวไปดูกันวันนี้ผมจะเอาสัก 4-5 ตัวนะ
ได้ครับ
เยอะไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะรอชมครับ <laughs>
บรรยากาศสุดยอดนะฝนจะตก <laughs> ข่าวมาว่าพายุเข้าก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับมือใหม่โบ๋ๆนะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้เบื้องต้นถ้าว่าเอาแบบสมบูรณ์นะครับนี่เลย3คันเห็นไหม เปรียบประดุจดังงานประกวดเบ็ดเลยทีเดียว <laughs> 3ชุดนั้นมีอะไรบ้างนะครับส่วนตัวเลยนะเดี๋ยวให้เห็นเลย นี่นะครับก็เป็นชุดน้ำเช้า นะครับน้ำเช้าคืออะไรครับบังน้ำเช้าก็คือ ตอนเช้าแหละ <laughs> ตอนเช้านะครับเพราะว่าปลาเริ่มต้นตอนเช้านี่มันจะล่าเหยื่อนะครับตอนเช้าต่อให้บ่อซิงบ่อไม่ซิงบ่อเก็บตกไม่เก็บตกนะครับมันก็จะมีปลาประเภทที่แบบหาล่าตอนเช้าห้าวๆเลยแบบเปรียวๆนะครับเราก็จะใช้ชุดที่มันใหญ่หน่อย นะครับชุดใหญ่หน่อยนี่ก็คือชุดปลาช่อนชะโดนั่นแหละนะครับส่วนคันที่เห็นนะอันนี้ก็คือเป็นเวท820เป็นปลาช่อนปลาชะโดนะครับรอกนะครับอันนี้เป็นรอกไดว่าอัลฟา SV นะครับ อันนี้ปี 2020 นะ รอบ 7.2 8.1 นะครับรอบนี้ก็แล้วแต่นะรอบเร็วรอบช้าได้หมดนะปลาบ่อนะครับอยากจะเร็วก็กอเร็วอยากจะช้าก็กอช้า แต่สายข้างในนะครับผมใส่มาเบอร์ใหญ่หน่อยนะอันนี้น่าจะเป็น PE 2 นะครับน้ำเช้านี่คือใส่สายใหญ่นะครับคันเวทแข็งหน่อย นะก็คือชุดปลาช่อนนั่นแหละเอามาได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าว่าได้ตัวก็ยกเลยว่ามันกัดเดือดจริงๆนะครับเราจะมาเล่นอ่อนๆด้อยๆไม่ได้นะมันไปเดือดร้อนคนอื่นเขาในบ่อปิดนะครับเราก็ต้องมีมารยาทนะครับทางสังคม <laughs> นี่ไม่ได้ว่าใครนะ <laughs> หนึ่งชุดนะครับจบไป เห็นไหม แล้วก็ชุดเนี่ยผมจะเอามาไว้กอไอ้ฟันเนี่ยไอ้ปลายางนะครับปลายางน้ำเช้าเห็นไหมสเต็ปนะ เป็นปลายาง3นิ้วนะครับอันนี้ก็ ยืมไม่หนุ่มมานะ ยืมแบบลืมคืนนะครับก็คือว่าถ้าขาดถ้าอะไรกูก็ลืมคืนเหมือนกันแหละ <laughs> ใส่ตะเบ็ดท้ายข้างหลังข้างๆด้วยนะครับเผื่อแบบเราต้องการความเร็วนะมันจะได้แบบหมุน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 ยกหมุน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 ยก <laughs> อะไรเงี้ยจบไปนะครับสำหรับชุดหนึ่งนะครับน้ำเช้า เวลาสายๆมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับเราก็จะเริ่ม ลดขนาดเหยื่อลงมาแล้วเห็นไหมชุดที่2ของผมนะครับก็คือก็เป็นเบสเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเวทอ่อนลงมาหน่อยนะครับอันนี้เป็น6-12นะครับชุดนี้ผมก็กะจะเอามาเคาะ นะครับพวกเคาะปักนะเห็นไหมรอกนี่ก็ตัวเดิมเลยนะก็เป็นรอกที่ตกปลาช่อนของนี่แหละยังไม่ได้ล้างเหมือนเดิม นะครับสายไซส์เดียวกันนะ PE 1นะช็อคหน้า20ปอนด์ นะเห็นไหม อีกหนึ่งคันนะครับเป็นคันเคาะแล้วก็กอเหยื่อสัก 4-5 กรัมอะไรเงี้ย อาจจะมายกกระดีสไตล์คันเบสได้นะก็คือถ้าตีออกนะ ประมาณนี้นะครับอีกหนึ่งชุด ทีนี้ถ้าว่ามันโอ้โหเงียบสงบแล้ว นะ <laughs> เงียบสงบเงียบเหงาเราก็จะลดขนาดเหยื่อลงมาอีกนะครับเป็นพวกกาแลนพวกกระดีตัวเล็กๆ micro jig สักกรัมครึ่ง2กรัมนะครับก็จะใช้ชุดนี้นะครับจะเป็นชุด spin นะชุด spin เนี่ยเบอร์พันนะครับอันนี้รออะไรครับบางอันนี้ชิมาโน่โซเดียส Stradic ไม่ใช่โซเดียสชิมาโน่ Stradic นะครับเบอร์พันเห็นไหมคัน weight 5ขีด 2-5เห็นไหมเห็นดู weight นะ 2-5 ก็เป็นคันแนว UL เลยนะ แต่สายนี่ใหญ่หน่อยนะอันนี้สาย 0.6 นะครับช็อคหน้า 20 เหมือนกันนะครับช็อคหน้าจะใส่เล็กกันนี่ก็ได้นะแต่ผมไม่มั่นใจนะครับผมเลยใส่ช็อค 20 เลย เห็นไหมก็จะเป็นคันเก็บ ในตอนที่แบบ คิดอะไรไม่ออกแล้วปลาไม่แดกทีก็ใช้เหยื่อเล็กๆเอาละกันอะไรเงี้ยน่าจะสมบูรณ์และน่าจะมีแค่3ชุดนี้แหละนะครับแต่ส่วนคนที่แบบ แม่งเอามาอีกอะไร <laughs> ก็มี 4-5 คันแล้วแต่ก็จะมีคำถามนะครับบังแล้วก็ค่าคัน400 บาทนี่เอามาได้คันเดียวใช่ไหมครับเอามาหลายคันเขาจะคิดเพิ่มไหมครับ เนี่ยตอบเลยนะครับเขาจะคิดเนี่ยคือ1คน
มีอยู่สองมือ
นะครับ1คนนี่คือ400 บาทสมมุติเนี่ย400 บาทนะครับ1คนนะครับเขาคิดเป็นคนนะครับแต่คุณเนี่ยจะเอามาสัก10 คัน20 คัน20 ชุดได้หมดนะครับแต่คุณต้องตกทีละคัน ราคาเดียวกันนะครับอันนี้มันก็เป็น ที่มันเป็นงานประกวดเบ็ดนี่ก็เพราะว่า งานกระพงอ่ะมันค่อนข้างจะกินเหยื่อหลากหลาย นะครับเหยื่อกินเหยื่อหลากหลายกินเหยื่อหลายสไตล์เราต้องไล่หาให้ได้นะครับมันก็เลยเป็นเสน่ห์นะมีความชอบในการตกปลานี่คือสายกระพงนี่ตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่าคุณจะได้เล่นอุปกรณ์เล่นเหยื่อได้มากมาย นะถ้าได้ตัวนะ <laughs> แต่เดี๋ยวคันน้ำเช้านี่คือผมไม่ใช้นะผมมาเก็บไว้เลยนะครับเดี๋ยวใช้คันรองลงมานะเพราะว่าดูจากคนแล้ว นะครับคนไม่ได้หนาแน่นนะครับเพราะว่าที่จะใช้คันน้ำเช้าคันแข็งๆนะครับในกรณีที่คนหนาแน่น นะครับเพราะเวลาปลาโดนปุ๊บนี่มันคือไประรานคนอื่นเขานะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือขี้เกียจใช้นะเพราะคนไม่เยอะนะครับมันไม่ใช่แบบวันน้ำซิงน้ำวันน้ำต้นอะไรเงี้ยมันเปิดทุกวัน ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกชุดหนึ่งเห็นไหมผมก็ใช้ชุดสปินนะครับก็ใส่หัวจิก 3.5 กรัมนะหัวจิกอีโต้นะครับก็เร็วๆนี้นะจะมีขาย นะเร็วๆนี้มาประมาณสัก2 ปีแล้วนะ <laughs> นะเป็น 3.5 นะครับใช้อีโต้นะครับสีแท็กซี่ นะครับทีเด็ดนะทีเด็ดปลาช่อนกระพงนะบอกเลยไม่ใส่ตะเบ็ดล่างนะครับก็คือว่าผมขี้เกียจใส่ว่างั้นดีกว่านะ <laughs> ชิวๆสไตล์บางฟาน มีแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวรอนะตอนนี้ 7:30 เตรียมตัว เอาละตีแล้วนะ เริ่มแล้วนะก็แบบชิวๆเลยนะดูเด่นนั่ง <laughs> นั่งกอเลยนะครับเซตเบรกนี่คือไม่ต้องตึงมากนะครับแต่ว่าถ้าปลาอากาศก็คือก็ไม่ต้องสับแรงนะ คือเราไม่ต้องสับแรงขนาดปลาช่อนนะครับเพราะว่า ตะเบ็ดของสายกระพงมันค่อนข้างเฉียบนะ ไม้แรกนะเงียบกริบ ดูดิ สายอยู่ละ ตีแบบชิวๆเลยนะเพราะว่าคนมันไม่เยอะนะ แล้วก็มันก็ไม่ได้เป็น feel แบบเดือดแบบโอ้โห วันต้นน้ำเช้าอะไรเงี้ย นะเป็น feel แบบชิวๆนะวันนี้จะตกแบบชิวๆนะครับนี่เริ่มแล้วนะ ยังไม่มีใครงัดนะครับ ไม้แรกไม้สองผ่านไปกันแล้วนะ อุ้ยโดนแล้วไงเนี่ยฝั่งนู้นไอ้หนุ่มเนี่ยมาอยู่ขอบกูเดินก่อน <laughs> ได้นะวันนี้ผมตั้งใจมาเดิน นะเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะฮะเห็นไหม2 ตัวแล้วนะคนเดียวนะฝั่งนี้ขึ้น3 ตัว
จับหัวหนักเลย
หัวหนักเหรอ นะวันนี้ตั้งใจมาเดินเลยนะจะเดินให้ตีนแตกเลยนะ เฮ้ยฝั่งนี้ลมนิ่งอ่ะโอ้ยหัวบ่อโดนแล้วเห็นไหมตัวที่4แล้ว หัวบ่อแล้วหัวบ่อท้ายบ่อ นะแต่มันไม่ได้จัดนะครับก็คือมันแล้วแต่นะ ยังไม่ได้ไล่นะขอตัวใหญ่แป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัวเล็กแล้ว อีก3ไม้ไม่โดนนี่ ผมเดินต่อนะ เดินไปเรื่อยๆนะวันนี้ตั้งใจมาเดิน ว่ากันไงครับนะ อีแล้วนี่แล้วนี่แล้ว มาว่ามาว่าเฮ้ เจอแล้ว เห็นไหมโอ้โห เห็นไหมเลือดนะ เห็นไหมอันนี้ยังไม่ได้จะไปจับมาเลยนะฮะ เหมือนแบบมันโดดอ่ะ นะ เมื่อกี้ไปโดนตะเบ็ดข้างล่างมันนะเห็นไหมผมไม่ค่อยชอบใส่นะไอ้สามทาง แม่ง ชอบจะแดกนิ้วผมนะสามทาง <laughs> ดูตัวดินะ โคตรใหญ่อ่ะ นะก่อนไปขอตรงมุมต้นไม้นะ <laughs> ก่อนไปขอมุมตรงนี้ต้นไม้นะ เดี๋ยว ไอ้หนุ่มกัด2ทีแล้วนะตรงนู้นนะ ได้ตัวหนึ่งนะ หนุ่มใช้ตัวไม่ใหญ่นะครับเหยื่อตัวเล็กนะ 2.5 นิ้ว นะครับก็เนียนๆนะเนิบๆ ไปละไปละ นะครับ
เอาไปเก็บด้วย
โอ้ดูดิใหญ่กว่าเยอะเลย
เอาไปเก็บด้วย เอาปลาไปเก็บด้วย ไม่รู้ว่าคุณใช้เลย
<laughs> โอ้ยแม่งยังใหญ่อะโลกว่านะโลมันโลหนึ่งโลสองนะ โอ้สบายแล้วหนุ่ม กู
รอดแล้วใช่ไหม
ตกแบบชิวแล้ว <laughs> กูเสียวตัวแรกอย่างเดียว โทษนะครับ เรียบร้อยนะรอดแล้วทั้งคู่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยนะฉันใช้เหยื่อตัวเล็กนะหนุ่มตัวเล็กใช่ปะ3ตัวติดเลยนะเนี่ย
สามไม้สามตัวเปลี่ยนไป
เฮีย นะมีเหยื่อแบบนั้นบ้างไหม <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะรีบมา ไม่เชื่อนะไม่อยากจะเชื่อเลยนะ เพิ่งปลดปลาออกตะกี้แล้วสาวนอนอยู่2ตัว
เปลี่ยนไปสามไม้สามตัว
จริงเหรอ พูดเป็นเล่น นะมีแบบนี้ตัวไหม <laughs>
ขายให้ตัวละ500
โอ้ยดูแล้วดูนะจริงว่าไม่รู้หลอกเปล่านะก็บริโตสีดำหัว5 กรัม อะไรนะอะไร ฮะ ไม่ได้หรอกเอ้ยโดนแล้วง่ะ ทักไม่ได้เลยไอ้นู่นก็หนุ่มงัดนะ หนุ่มอย่าคุยบังเดี๋ยวปลามันกัดนะถ้าคุยบังอ่ะ เฮ้ยโอ้ยจริงเหรอวะ3ตัวติดนะโอ้โหอมยันกระเดือกนะสีดำเหรอ
สีดำครับ
นี่เนี่ย3ตัวนะนี่3ตัว3ไม้เลยนะ โอ้ยหัวเล็กด้วยนะหัว3เหรอ หัว3คมนะครับ 5โอ้โหเดียวกันนะแต่สีดำ อุ้ยจริงด้วย อุ้ยจริงด้วย
บอกแล้วว่ารับมีดไปรอ
โอ้โห
เหยื่ออื่นไม่เอามาฆ่าหรอก
เดี๋ยวต้องไปเอาสีดำนะในกล่องโอ้นี่นะ นี่ฮะอันนี้ก็เกือบดำนะสีม่วง <laughs> นะหัวสวิงเลยครับ เฮ้ยจริงด้วยว่ะ อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
ทำไมน้าละลานเนี่ย
<laughs> อันนี้สีม่วงนะสีเข้มนะ เฮ้ยไปไหนเลย มือก็จะลอกไปจาก <laughs> เฮ้ยหลุด โอ
ไงล่ะ
้
ทางเหยื่อกูอยู่ไหนวะ
โหมือก็จะลอกไปจากนะปลาก็จะเยอะ
มันใหญ่ใส่โซ่วะ
สีเขียวไอ้สีเข้มนะ จริงเหรอเชื่อละ
เนี่ยสีเนี้ย
เดี๋ยวเยอะไป
ไม่มีสีเนี้ย
อันนี้เขาสีดำนะ3ตัวติดอ่ะอันนี้คือใกล้ๆสีดำเฉยๆเนี่ย <laughs> อูมือจะรอไปจากเดี๋ยวรอไปจากก่อนนะ
ต้องเชือดด้วยอีโต้นะครับ
นี่นะเนี่ยสีดำอย่างนี้นะสีดำเนี่ย
เหยื่ออื่นไม่ต้องใช้
ไม่มีนะผมไม่มีสีดำ <laughs> จิ๋วเกิน ไม่หรือมันได้เยอะไม่ได้เสียเปรียบเสียคอนเซ็ปต์หมด นี่ไงนี่ไงนี่ไงนะนี่ขอคนข้างบ่อนะเนี่ย <laughs> สีดำนะสีดำ <laughs> อย่างจุ้ย เฮียขอนะข้างบ่อกี่นะโต้นะสีดำนะ เอ้ยหัว 3.5 อยู่แล้วนะครับหัวเดียวกันเลยนะขนาดนะแต่ก็เป็นหัวกลม จริงเหรอเดี๋ยวลองเปลี่ยนสีดำนะ ยังไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะยัง3ตัวติดใจเลย อ่ะ สีดำ
กลับต่างจังหวัดเหรอเนี่ย
แต่ว่าตัวที่กินอาจจะตายหมดแล้วนะมันอาจจะไม่กินแล้วนะ
ปล่อยปลาวงแตกไปแล้ว
<laughs> เอ้ยกินน่าจะลากขึ้นมาได้เลยนะไม่ยอมลาก ขอตัวนั้นเลยหัวจิกตัวนั้นเลยได้ไหม <laughs> โอ้โหลงคอเลยนะ บ้าจริง จีไปโดนเลยนะดูดิ เฮ้ย นี่เรื่องจริงปะเนี่ย <laughs> นี่ผมข
เขาเรียกว่ามิดคอ
อมาแล้วขอสีดำมาแล้ว
ขอเดียว
อุ้ยตัวอย่างใหญ่อ่ะนี่นะ4ตัวนะ คนเดิมเลยนะไม้แรกเลยปะเนี่ย
สองไม้
2 ไม้ฮะ
เมื่อกี้มาตีตรงนี้ไม่ดู
บ้าจริง กอเร็วไหมครับนะ กอเร็วกอช้า ช้าช้านะแต่ว่า ช้าช้าเนิบๆ 3.5 นะครับ แต่เน้นช้านะ จะเรียบจะกอเรียบจะโดกจะอะไรก็แล้วแต่นะ แต่เขาได้4ตัว ว่าจริงตัว5นะใช้โต้สีดำนะครับหัว3กรัมนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้เบสดูนะ เพราะว่าแกใช้เบสนะ ในการกอนะ เบสกับสปินนี่ก็ action แตกต่างกันนะ เบสมันจะเคาะเคาะเขี่ยๆได้นะ เปลี่ยนเป็นเบสนะ ถ้าเบสแดกก็แสดงว่า ใช่ละ
กินลอย
กินแบบ feel เบสอะ บ้าจริง5ตัว <laughs> ปลายางอย่างเดียว เห็นแกก็กอแบบ ซึมๆนะกอแบบกอหยุดๆบ้าง เหมือนแบบไม่ตั้งใจอะ <laughs> รวยเลย5ตัวแต่เช้าเลย5ตัวกูเลิกแล้ว <laughs> กระพือเลยอะบอกเลยถ้า5ตัวนะ ถ้าบังได้5ตัวนี่กระพือ
เออขึ้นตรงนู้นละ ปลามันขึ้นเรื่อยๆแต่ฝั่งนู้นขึ้นกะ
ขึ้นฝั่งนู้นเป็นหลักฝั่งนี้ก็มีหนุ่มอยู่เนี่ยที่ได้อะ ที่ได้หลักๆ โดนแล้ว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 อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด เดี๋ยวขอช่องหน่อย
ปลาสิปลา
<laughs> นะมาแล้วครับ ขอเหอะขอเหอะตัวนี้ขอเหอะ ขอเหอะขอเหอะขอเหอะ ขอเหอะขอเหอะ
เฮ้ย มุดเสาไปลูก
เอาไปไหนวะเนี่ย
โอ้ต้อง
อ๋อ อีโต้รู้ยังเอ้ย
โอ้ยดำจริงอ่ะ สีดำจริง
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วหนุ่มรู้ยังอ่ะ <laughs> สีดำสีดำอะ สีดำอะขอมาด้วยเนี่ย
เจ้าของแบรนด์ของ
<laughs> ที่ขอมานะ โอ้โหเกี่ยวหน่อยเดียวเงี้ยเกือบหลุดแล้วอ่ะมันเกี่ยวซอกนี้พอดีเลย
ตาเหนียวพอดีเลย
โอ้โหตะกี้ถ้าหย่อนหน่อยโดดทีเดียวผมว่าไปแล้ว โจ้สีดำนะ น้ำนูนเลยนะ
ปลาตาบอด
เฮ้ยหนุ่มปลาบางตัวใหญ่ยังเว้ย เอ๊ะ
เนี่ยปลาตาบอดเนี่ยหน้าตาขุ่นเลยเนี่ย
เฮ้ย อยากตกแม่งปลาผมแม่งตกง่ายยังไม่จะทำอะไรเลยกอโง่ๆตึงๆเลยนะ
จ้ะ
ฮะ
จ้ะ
ไอ้ที่ไม่หลุดนี่ตามหนุ่มทันแล้วนะ3ตัว
จ้ะ จ้ะ
ไอ้สีเขียวไม่ออกเอาสีนี้แหละ <laughs> เห็นไหมง่ายไหม อย่าคิดเยอะ เห็นไหมกิฟยังติดปลายปากเลยนะ ใช้แล้วไงงั้นเลยนะไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยล้างไม่เคยเช็ดนะ คือช่วยว่างั้นดีกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น ปลั๊กดูนะครับ นะมีเวลาครึ่งวันนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้หลากหลายดูนะจะได้แบบ ไม่สงสัยนะว่าเออน่าเล่นปลั๊กว่ะอะไรเงี้ย สายช็อคนี่เป็นรอยนะช่างมันนะ เช็คตะเบ็ดนะไม่ง้างโอเค นะเราลองดู เดี๋ยวไปหาตรงหญ้าเตี้ยๆหน่อยนะ เพราะเราจะเคาะแบบทิ่มลงนะ ให้โล่งๆนะ เราจมไปแป๊บหนึ่งนะ ลมแรงนะ นี่นะเบรกอย่าแน่นนะเบรกอย่าแน่นนะครับ เพราะตะเบ็ดมันเฉียบอยู่แล้วนะครับ ถ้าเบ็ดแน่นนี่คืออาจจะ ไม่ง้างในทีแรกก็ขาดนะถ้าอมนะ เพราะช่วงกัดช่วงแรกนี่มันแบบโหแรงนะ หัวหนีเลยนะ ถ้าเบรกอ่อนนี่คือให้มันยกชูเฉยๆเนี่ยมันจิกอยู่แล้วนะครับถ้าเบ็ดมันเล็กนะมันเฉียบ เบ็ดมันพร้อมแทงอยู่แล้วนะ แทบจะไม่จำเป็นต้องวัดเลยนะถ้าเป็นตะเบ็ด สามทางเล็กๆนะครับ ชูไว้เฉยๆนะรั้งไว้ โอ้ยเหี้ยวปลา เอ๊ะวันนินกัด
แสดงว่านี่ action สวยงามมากเลย
<laughs>
นินอีกรอบนะ
วันนินกัดทันเลยดูดิ เดี๋ยวไปใช้ครีมนะเพราะว่าตะเบ็ดมันสองตานะฮะ เที่ยงครึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยนะดูพายุฝน <laughs> พายุฝนเทกระหน่ำนะครับก็คงจะต้องพอแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับบ่อบางนานนะครับเปิดศักราชใหม่ได้ดีมากนะได้แต้มโอ้โหคุณแล้วที่ได้ตัว นะลุง ไงเลิก เราเลิกกันดีกว่า
ไปแล้ว
นะเพราะว่าตั้งใจไปครึ่งวันด้วยแล้วฝนมาพอดีนะไล่เราพอดีนะไงวันนี้
3 ตัว
3 แต้มปล่อยไป4
กัด ปล่อยไป4
กัด7ปล่อย 4
กัด 7ปล่อย เอ้
สุดยอดเลยนะ
ย เฮ้ย
นี่แบบถ้าคนธรรมดาทำไม่ได้นะต้องแบบคนที่แบบว่าโชคดีแต่ว่าฝีมือไม่มีอ่ะถึงจะทำได้นะ
เออจ้ะ ไอ้
<laughs> ไอ้ได้น้อยก็ยังขิงเอาอีกนะ
น้อยๆว่าผมยังจะขิงผมอีก
เอ้ยธรรมดาขอให้มีปลาเถอะนะ อ่ะวันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้นะการหน้าเจอกันใหม่
สวัสดีครับ
นะสำหรับวันนี้นะครับบ่อบางนานกระพงบุฟเฟ่นะครับก็เรียบร้อยจัดให้แล้วนะครับสำหรับสายกระพงบางตัวกระพงให้ดูหน่อยเป็นไงวันมาสุดยอดปะล่ะ <laughs> ฝนตก นะนี่ตกมา2รอบแล้วนะครับก็ตั้งใจไว้ตกครึ่งวันนะวันนี้มีโอกาส3ครั้งนะครับกัด3ทีนะครับเยอะมาขอบตลิ่งหลุดไปตัวหนึ่งได้2แต้มนะกับค่าคัน400ปลาไซส์ดีนะครับโลกว่าก็ถือว่าพอได้เผานะโอกาสหน้านะครับกด Subscribe แล้วไปพบกันใหม่สวัสดีครับ
Got a fine little body and her mind's